พอพูดถึงน้ำมันพรายตกใจเหมือนกัน มีคนขายกันในเน็ตด้วย ควรซื้อไหม
ไม่ควรนะคะ
ไม่ควรค่ะ
บางทีคนเราเนี่ยมันด้วยความโลภความกิเลสอยากได้อยากมีอยากเป็นเขาก็เลยใช้อะไรวิธีผิดๆซึ่งทุกอย่างมันมีผลที่เราได้มาอะไรง่ายๆโดยที่เราไม่ได้พยายามมันจะมีผลของสิ่งที่ตามมากระทบมามันเป็นกรรมอะค่ะในการทำร้ายคนอื่นอะ
อืมใช่
อ๋อนี่คือกำลังพูดถึงคนที่ซื้อไปใช้
ใช่ค่ะส่วนใหญ่คนที่ใช้อย่างเช่นน้ำมันพรายอะค่ะ
ใช่
เออมีจริงเหรอมีจริงในโลกนี้เหรอ
ใช้เพราะอะไรความ จริงค่ะมันมันจริงเพราะอะไรมันใช้เพราะอะไรเสน่ห์ความรักกูต้องการคนเนี้ยมึงต้องเป็นของกูอะ
มี
อืมถูกต้อง
อ่าเนี่ยพี่กลายเป็นว่าพอเขาใช้แล้วอะไรเขาหลงเสน่ห์หลงเสน่ห์ในคนที่ใช้อะแล้วเวลาพูดอะไรเขาก็จะฟังมันเหมือนเป็นคนที่แบบหูหนวกตาบอดไม่รู้เรื่องแล้วไม่มีสติอะค่ะสั่งอะไรก็ทำตามหมด
อ่าโดนคือโดนของไปแล้วอะ
ใช่ค่ะคนที่โดนของลองสังเกตแบบตาจะลอยๆหน้าค้ำๆแล้วจากคนที่ร่างกายแข็งแรงเนี่ย
เออ
ก็จะ
มันจะเริ่มร่างกายอ่อนแอเหนื่อย
อ่อนแอลง
อืม
ง่าย
ใช่
อืม
เหมือนจะวืดวืดมันจะแบบ
มันมี
นี่คืออาการเลยใช่ไหม
แต่คนที่จะเป็นขนาดนี้โดนเกือบปีอะพี่โดนทุกวันโดนตลอดอะแล้วเขาจะทำให้ร่างกายคนคนนั้นอะไม่สบาย
อืม
อืม
ใช่
ป่วยทุกอย่างมันจะขัดทำให้จากที่มีแล้วเขาก็จะเหมือนพังพินาศนะคะส่วนใหญ่คนคนที่โดนของเนี่ยจะเป็นกรรมอดีตชาติที่เขาทำกันไว้แล้วพอมาเจออะไรเงี้ยดวงตกจากที่มีมันก็จะหายไปหมดเลยอะค่ะ
ดวงจะขัด
แต่คนใช้นี่ไม่เป็นอะไรเลย
กรรมเขาจะโดนกรรม
เขาจะมีกรรมค่ะ
ยิ่งยิ่งช่วงเนี้ยคือกรรมมันติดไวเนาะถ้าเขาทำเนี่ยเดี๋ยวกรรมก็จะย้อนกลับมาหาเขา
อืม อ่ะ กรรมคือการกระทำทำอะไรส่งออกแบบไหนคุณจะได้แบบไหนสมมติปัจจุบันคุณต้องการคนเนี้ยแล้วคุณทำชีวิตเขาพังอนาคตคุณจะเจอคนเนี้ยที่ต้องการมึงเนี่ยมา
คุณก็จะเจอแบบนั้น
โคจรมาเจอกัน
ที่ทำ
อ่า
อีก
ใช่
มาทำมึงเนี่ยให้หมดตัวคือคุณทำอะไรแบบนั้นคุณจะเจอ
คุณก็จะได้
ได้อย่างนั้นอ่ะ
กรรม
ใช่
ในชาตินี้นะพี่แล้วคนที่เล่นมากๆเนี่ยเขาจะโดนหมายถึงว่ากรรมสะท้อนกลับจะเป็นอีเพออีบ้าแบบว่าไม่มีสติอะพี่
อืมอืม
นี่คือกรรมที่เขาจะโดน